สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ มื้อนี้ลุงลมพามาเก็บเห็ดอีกแล้วครับ เห็ดยูคาครับ ที่เดิมหม่องเก่า พ้อแล้วล่ะครับ พี่ ดอกงามๆเลย พี่หมู่หนึ่ง พี่น้อง พี่หมู่หนึ่ง แต่ดอกงามเลยครับคุณ ไป ไป ดู อยู่ใต้ใบตองครับนี่ พี่น้อง จ้ะ พี่ มื้อนี้สิได้เห็ดบานแน่เด้อครับ ดอกงามๆครับ ติดตามไปนำกันครับ พ้ออีกหมู่หนึ่งครับ โอ้ย เห็ดหลาย เฒ่าก็มีครับ เฒ่าบ่เอา ครับ มึงดูคุณครับ ดอกงาม มึงดู โอ้ ลมหมานแล้ว หมานแล้วครับ เก็บกองไว้ก่อน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม มาผู้เดียวบ่มีคนถือกล้องให้ เป็นจั่งซี้ล่ะครับ โอ้ ตาย ครับ โอ้ย เบิ่งนะ ดอกงามๆเด้อพี่น้อง เอ้า ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เบิ่งพี่ ดอกงามครับ โอ้ เบิ่งดู ตามไปนำกันครับ อีกหมู่หนึ่งครับ แต่หมู่นี้ดอกบ่งาม เอาไว้ก่อนครับ แต่ว่าเก็บได้อยู่ จ้ะ แข็งอยู่ครับ ฝนมันสิตกครับ เนี่ย ถืกฝน ฝนตก ดอกงามอยู่ครับ แต่ว่าหังบานแล้ว ช่วงสิไปทางอายุ 40 เลยละ 40 ขึ้นแล้วครับ อายุมันน่ะเริ่มเบิ่งแล้ว เอาติดตามไปนำกันครับ ว่าหมู่นี่ครับพี่น้อง เบิ่งดูคุณ พี่ก็แม่นจ้ะ จ้ะ พูดอะ เบิ่งดู โอ้ นี่จ้ะ พี่ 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 โอ้ หมู่หนึ่งอยู่ทางในพุ่น พุ่น พุ่นพี่น้อง เอาติดตามนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพี่น้อง พี่ พี่ โอ้ แตกหักเลย เจ็บแฮงหลาย โอ้ ฝนกระตกเด้อพี่น้องเอ้ย คุณ คันบ่เก็บมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิถืกฝนเน่าเด้อครับนี่ เอา ขอเก็บก่อนพี่น้อง พี่น้อง สองดอก โอ้ย ฝนกะตกค่ำ กล้องกะเบิดแบตครับ แบตบ่อึด ผมเอาโทรศัพท์เด้อถ่ายนี่ครับ ดอกงามอยู่ครับ พุ่น แข็งเลยครับ ฝนตกค่ำครับ มาติดตามไปนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง เห็ดหลายฝนตกพ่อแม่พี่น้อง แบตกาเบิด แบตกล้องกาเบิด เห็ดกางามๆก็ถืกฝนเด้อพี่น้อง เบิ่งดูพุ่น พุ่น งามๆพุ่น เข้ามาแป๊บเดียวฝนตกแล้วพี่น้อง ได้หลายเลยล่ะ ได้แน่แล้วพุ่น ดอกก็งามๆ ฝนหงตก จะมันคักหลาย ติดตามไปนำกันพี่น้อง ดอกใหญ่งาม คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เก็บเห็ดยูคา หมานหมาน ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เป็นลูกเป็นหลาน ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลาน กดติดตามเป็นลุงไปก็ได้ ติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ครับ หมานครับ มื้อนี้หมาน ติดตามไปนำกันครับ มื้อนี้ครับ ผู้เดียวเลยครับเนี่ย ว้า กะต่าบักใหญ่เลย มีแต่กะต่าบักใหญ่เลย อันนี้กะต่ามีสีนี่บ่ธรรมดาเด้อครับเนี่ย กะต่าหาบเข่าขึ้น พุ่นน่ะ เกือบเต็มครับ แม่นกะต่าน้อยก็เต็มแล้วครับนี่ อยู่เบิ่งกะต่าพี่ ดอกงามเลยพี่น้อง ฝนตกค่ำ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ สิได้กลับบ้านแล้วครับ แม่บ้านโทรมานำแล้ว ว่าไปอยู่จั่งใดคือนานมาแท้ เพิ่นนั่นว่า เอาติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เพราะว่าฝนตกครับ ฝนตก จั่งใดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงลมแหน่เด้อครับเด้อ เปียกเบิด เบิ่งดูพุ่น เปียกเบิดแล้วครับพุ่น เปียกอัดยัดเลย คลิปนี้ก็สวัสดีครับ